ผมเหมือนมีประตู2บาน ถ้าเปิดประตูเข้าห้องโลกเนี่ยมันก็จะเป็นโลกนี้ไปเลย ถ้าให้เลือกอาชีพโดยที่ไม่คิดถึงผลตอบแทนเราจะเลือกอะไรเครียดกว่านะครับ เพราะว่าผมคิดว่าคนอื่นๆน้องๆเขาอาจจะมีพื้นฐานมาบ้าง คือผมขอแค่ว่าขอให้ได้รู้ก่อนว่าต้องทำอะไร ต้องแบบสอนดิบอกดิอะไรเงี้ย พอผมรู้แล้วผมจะทำเลย สวัสดีครับ ชื่อทันตแพทย์ธนบัตรเยี่ยมพนมคุณนะครับ ชื่อเล่นชื่อโด่งนะครับ หรือว่าหมอโด่งครับ ก็ปัจจุบันเป็นเจ้าของคลินิกทันตกรรม Tooth and Mood นะครับ อยู่แถวย่านบางนาแบริ่งครับ ต้องย้อนกลับไปเมื่อแบบโอ้โห10 ปีได้มั้งครับ เพราะว่านี้จบมานานแล้วครับ ตอนนั้นตอนอยู่ม.6 ครับ แล้วก็ช่วง entrance เรายังเด็กมาก เรายังแยกไม่ออกว่าแพทย์กับทันตแพทย์ต่างกันยังไง เราก็แค่คิดว่ามันคงคล้ายๆกัน แต่อาจจะต่างกันนิดหน่อย ตอนนั้นก็เลยคิดว่าอะไรก็ได้แพทย์ก็ได้ ทันตแพทย์ก็ได้ เราดันบังเอิญได้ทันตแพทย์ ก็เลยเป็นทันตแพทย์เลย พอเราลองนึกย้อนกลับไปว่าจริงๆอ่ะตอนเด็กอ่ะเราชอบอะไร ผมสังเกตว่าตัวเองอ่ะจะชอบแบบตัดต่อวิดีโอ ชอบวาดรูป หรือว่าชอบทำพวกเกี่ยวกับ artwork จนทุกวันนี้ครับที่ทำคลินิกของตัวเองอะครับคลินิกทั้งหมดอะผมก็เป็นคนออกแบบเอง ตกแต่งเอง แล้วก็ตัว งาน artwork ยิง ad โฆษณา ผมก็เป็นคนทำ artwork อะไรต่างๆซะส่วนใหญ่ ก็เลยคิดว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ตอนเด็กๆอะผมจะไม่เรียนสถาปนิกตกแต่งภายใน ไม่ก็เป็นแบบพวก graphic design หรืออีกอันนึงที่ผมก็ชอบเหมือนกันคือแบบเกี่ยวกับด้านนิเทศนะครับถ้าให้เลือกอาชีพโดยที่ไม่คิดถึงผลตอบแทนเราจะเลือกอะไรผมก็คงเลือกพวกโทนแบบพวกศิลปะพวกสถาปัตย์ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้านะตอนนี้ก็คิดว่าเป็นหมอฟันก็ดีเหมือนกัน <laughs> พอเราอยู่กับมันมานานแล้วอะครับแล้วเรารู้วิธีทำงานที่มันสบายแล้วอะเราก็เลยรู้สึกว่าเป็นหมอฟันก็ไม่ได้เหนื่อยมากจนเกินไป มีบริษัทหนึ่งเขาจะผลิตซีรีส์เรื่องหนึ่งมา แล้วทีนี้เขาติดต่อผมมาผ่านทาง Instagram ก็เลยได้มีการพูดคุยกัน แล้วเขาบอกว่าผมตรง character กับซีรีส์ที่เขาจะทำมากๆ พูดง่ายๆคือเหมือนเชิญเราไปเพื่อที่จะไปเล่นโดยที่เขาเลือกเราแล้ว แต่ว่าก็พอไปถึงก็อาจจะไป cast กับคนที่เขาคัดมาอีกทีหนึ่งซีรีส์เรื่องนี้เมื่อประมาณปีที่แล้วครับ ในเรื่องครับมันเป็นเด็กที่อยู่ปีหนึ่งเป็นวัยมหาลัยซึ่งมันแบบต่างกับอายุจริงของผมมาก คือผมก็ยังสงสัยเขาอยู่เหมือนกันว่าอะไรทำให้คือในชีวิตจริงอ่ะเราแตกต่าง แต่เขาบอกว่ามันอาจจะไม่ได้เชื่อมโยงกับความจริงชีวิตจริงมากขนาดนั้น แต่ด้วยรูปแบบหน้าตารอยยิ้ม คือมันอาจจะตรงกับคนเขียนบท ซีรีส์นี้ on air ที่ VTV ครับชื่อเรื่อง Restarted ขอรักอีกครั้งได้ไหมครับ เป็นเรื่องแรกในชีวิตเลยครับ เครียดกว่านะครับเพราะว่าผมอะคิดว่าคนอื่นๆอะน้องๆอะครับเขาอาจจะมีพื้นฐานมาบ้างแต่ว่าตัวผมอะครับไม่มีพื้นฐานมาก่อนเลยมีแค่ความชอบเป็นคนที่ชอบดูละครดูซีรีส์แต่แค่เราไม่เคยทำเราเลยรู้สึกว่าคาดหวังกับตัวเองแล้วก็ไม่อยากให้คนที่เขาเลือกเราไปเล่นนะครับแบบรู้สึกเลือกผิดที่เลือกเราไปเล่นเลยครับก็เลยกดดันแล้วก็พยายามมากมากๆแบบว่าพอเขามีบทมาให้ผมก็จะต้องแบบหลังจากทำงานเสร็จอะผมก็ปกติก็จะว่างแล้วสบายแล้วแต่ผมก็ต้องเอาบทมานั่งท่องนั่งอ่านหรือว่าลองเล่นกับตัวเองหน้ากระจกบ่อยๆจริงๆอ่ะอันนี้คุณครูบอกว่าผมมีพัฒนาการมากเลยก็คือตอนแรกมันเป็นเพราะว่าผมอายแต่เพราะว่าตอนหลังๆอะครับพอผมรู้สึกว่าผมสนิทกับเพื่อนน้องๆแล้วผมรู้สึกว่า เนี่ยที่เนี่ยมันแบบมันรีแลกซ์แล้วอะครับเราไม่ต้องแบบกังวลอะไรแล้วอะครับเราเป็นตัวของตัวเองแล้วอะแค่นั้นแหละครับมันเหมือนแบบปลดล็อกเลยประมาณแบบ 3-4 เดือนหลังจากได้เรียนได้รู้ว่าคือผมอะขอแค่ว่าอะขอให้ได้รู้ก่อนว่าต้องทำอะไรต้องแบบสอนดิบอกดิอะไรเงี้ยพอผมรู้แล้วอะผมจะทำเลยประมาณ 3-4 เดือนนะครับพอผมไม่เครียดแล้วก็รู้แล้วว่าอ๋อมันทำแบบนี้นะมันต้องแสดงแบบนี้นะอะไรเงี้ยผมก็สามารถแบบเล่นได้แบบไม่กังวลเลยครับ จริงๆเป็นซีรีส์ที่อาจจะไม่ได้เป็นแบบกระแสมากแต่ว่าก็ไม่น่าเชื่อว่าก็มีคนที่จำเราได้มีคนไข้ที่ตามมาทำฟันกับเราแล้วก็เอาขนมมาให้ผมชอบนะที่แบบมีคนมาขอถ่ายรูปด้วยยินดีมากๆแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันขัดกับงานหรืออะไรเขาลงโพสต์อะไรเงี้ยก็เป็นการช่วยโปรโมทคลินิกเราด้วยผมเหมือนมีประตู2บานถ้าเปิดประตูเข้าห้องโลกเนี่ยมันก็จะเป็นโลกนี้ไปเลยทุกคนก็จะเฮฮาปาร์ตี้มากทุกคนก็จะแบบเต็มที่แต่พอกลับมาโลกนี้ปุ๊บเราก็แบบต้องไปงานประชุมต้องไปฟังอาจารย์พูดวิชาการหรือว่าเวลาคุยกับคนไข้ก็ต้องให้ความรู้ในเชิงวิชาการเพราะว่าเพื่อความน่าเชื่อถือจริงๆเนี่ยหลังจากซีรีส์เรื่องแรกจบอะครับมีติดต่อมาอีกเรื่องนึงแต่ว่ามันเป็นช่วงที่ผมจะเปิดคลินิกพอดีแล้วผมก็เลยยังไม่สามารถทำตรงนั้นได้เต็มที่ตอนนี้คลินิกก็เปิดมาได้ประมาณ 7-8 เดือนแล้วครับมันอยู่ในช่วงที่ดีกว่าตอนแรกๆมากๆผมถึงจะคิดว่าอาจจะลองกลับมาดูเรื่องของงานในวงการด้วยถ้ามีโอกาสแต่ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ทิ้งโอกาสนั้นนะครับถ้ามีคนติดต่อมาล่าสุดก็มีการพูดคุยกันอยู่แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น plan ในระยะยาวอาจจะเป็นโปรเจกต์ปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะขออุบไว้ก่อนว่าจะยังไงก็ดีเหมือนกันช่วงเวลานี้ก็เลยจะได้เต็มที่ให้กับคลินิกของตัวเองด้วย